สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วัน อังคารนะครับ 26 พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ พระเอกหลักอยู่ที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ที่ผมวิจารณ์เองกับมือทุกคู่นะครับ ในสื่อหนังสือพิมพ์ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่การเจอกันระหว่างทางเบรเมนครับ เปิดบ้านพบกับมึนเช่นกลัดบัคนะครับ ทั้ง 2 ทีมมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ เบรเมนเนี่ยต้องหนีตายเต็มตัวนะครับ ฟากทีมเยือนกลัดบัคเนี่ยต้องการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทำให้เตะกันอย่างดุเดือดแล้วก็เน้นอย่างแน่นอนครับเบรเมนเกมล่าสุดบุกชนะไฟรบวก 1-0 ก็จริงครับแต่ภาพรวมเนี่ยเบรเมนเป็นทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยนิ่งหนักไปทางแย่นะครับเกมรับยังมีปัญหาแล้วก็เกมรุกเนี่ยนักเตะอย่างพวกโยชัวซาแกนมิลอตราชิชากับเรโอนาร์โดบิเทนคอร์ดครับต่างวูบวาบแต่จังหวะจบสกอร์เนี่ยยังหวังผลลำบากนะครับเจอกับทางมึนเช่นกลัดบัคครับซึ่งฟอร์มล่าสุดเนี่ยอาจจะสะดุดมาก็จริงนะครับแต่กลัดบัคเนี่ยเป็นทีมที่เล่นกับทีมที่เกรดบอลเป็นรองเนี่ยถือว่าพวกเขาเนี่ยมักจะพ่ายใจนะครับจุดเด่นของกลัดบัคครับคือเกมรุกครับที่ค่อนข้างหลากหลายแท็กติกการคุมทีมของมาคุโรเซ่นะครับทำทีมเกมรุกดุดันเป็นอย่างยิ่งนักเตะอย่างพวกพาทริกแฮร์มันโยนาสโฮปมันบินเอมโบโรมาคุสตูรามหรือว่าอเล็กซานเทอาเนี่ยไม่ว่าจะส่งใครลงมาครับเกมรุกเนี่ยถือว่าส่งพลังแล้วก็มีความหลากหลายในการเข้าทำครับผมมองครับว่าคู่นี้เป็นบอลที่น่าจะเปิดแรกหมัดกันพอสมควรนะครับเนื่องจากเบเบนเนี่ยเฝ้าหลังพวกเขาเนี่ยก็ไม่สนหน้าอินหน้าพรมพร้อมเปิดเกมบุกแรกเช่นกันครับจุดนี้ครับดูแล้วเข้าทางเกมรุกของทางกลัดบัคครับซึ่งหลากหลายแล้วก็มีความรวดเร็วมากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้กลัดบัคครับเป็นต่อที่ 0.5 แล้วก็เริ่มไหลต่อค่อนข้างเลยครับคู่นี้ครับซื้อใจบอลพลังเกมรุกที่ดุกว่าอย่างทางกลัดบัคครับผมมองว่าสุดท้ายมีโอกาสบุกมาเก็บ3แต้มได้สูงเชียร์ทางเหมือนเช่นกลัดบัคนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ